สวัสดี fc ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นกันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ได้ชมฟอร์มของสุภโชค สารชาติ ในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถทำไปถึง สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์และยังคว้า แมนออฟเดอะแมตช์ ของเกมนี้ไปอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าพวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้าง เราไปลองฟังกันดูนะครับ ครอบครัวของสุภโชคต้องมาดูทุกเกมแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประตูที่สองของสุภโชคคือผมสงสัยว่ามันง่ายไปไหม ความสามารถของผู้รักษาประตูมันมีแค่นั้นเหรอ ส่วนแฟนบอลญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่า วันนี้เช็คได้แสดงให้ผมได้ดู แบบที่ผมอยากจะดูมาตลอด คอมเมนต์ถัดมานะครับ รู้สึกมีความสุขเลยทีเดียว ถ้าหากว่าฟอร์มของสุภโชคสามารถใช้แววได้แบบนี้ ผมว่าก็น่าจะสามารถใช้งานเขาในเกมเจลีกได้แบบเต็มรูปแบบในไม่ช้านี้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ไดกิสุกะสุดยอดมากวันนี้ ทั้งสี่ประตูดูเหมือนว่าเขาจะมีส่วนร่วมไม่น้อย สุภโชคก็โชว์ฟอร์มได้ดี รู้สึกได้ว่าเหมือนเขาจะสามารถจับแนวทางการเล่นของมิชาได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เช็คน่าจะลองหาซื้อบ้านในซัปโปโรเอาไว้สักหลังนะ เพื่อที่จะได้ให้ทั้งครอบครัวสามารถย้ายมาอยู่ได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมรู้สึกดีใจมากนะที่สุภโชคแล้วก็มิลานทูซิส สามารถที่จะทำผลงานได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ความคาดหวังในตัวของสุภโชคนั้นกำลังคล้ายคลึงกับชนะแล้ว แบบที่ว่าทีมสามารถฝากความคาดหวังไว้ได้ คอมเมนต์ที่เก้านะครับ สุภโชคเล่นให้กับซัปโปโรวันนี้ เหมือนราวกับว่าเขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นยังไงอย่างนั้นเลย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ ไดกิสุกะกับสุภโชคบางทีก็สับสน ทรงผมแล้วก็เขาหน้านึกว่าคนเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าฟอร์มการเล่นแบบนี้ครอบครัวของสุภโชคเข้ามาดูทุกเกมเลยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดีใจด้วยกับประตูแรกของสุภโชคในฤดูกาลนี้ ส่วนแฟนบอลญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่า พลังการมาเยี่ยมของครอบครัวนั้นมันยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ การมาของครอบครัวมันทำให้ฟอร์มการเล่นเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไม่ใช่แค่ประตูเดียวนะ เขาทำถึงสองประตูเลยด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ เช็คคุงวันนี้เป็นพระเอก Man of the Match คู่ควรแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ อย่าเย็นชากับสุภโชคนักเลย ผมคิดว่าเขาสมควรที่จะได้รับตำแหน่งตัวจริงในเกมเจลีกบ้างนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมดีใจนะที่ลูคัสแล้วก็โคไมยังคงสบายดี หลังจากที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ผมอยากจะให้ลองใช้งานเช็คในเกมเจลีกดูบ้าง คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ ซึกะและเช็คในด้านซ้ายนั้นดูมั่นคงมาก และมันก็ส่งผลต่อเช็คด้วย ทำให้ฝั่งซ้ายนั้นสามารถที่จะควบคุมได้โดยสมบูรณ์ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ โอกิแล้วก็เช็ค เห็นได้ว่าพวกเขาเล่นกันได้อย่างเข้าขาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ พูดตามตรงเลยนะ เช็คคุงมีประสิทธิภาพไม่ด้อยไปกว่าโอกิในตอนนี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พ่อกับแม่ของเช็คคุงมาซื้อบ้านในซัปโปโรไว้เถอะ จะได้มาดูทุกเกม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประตูแรกของเช็คถือว่ายิงได้สวยมาก มุมนั้นมันค่อนข้างที่จะยิงยากนะ ส่วนประตูที่สองก็ยิงเล่นทางหนีมือของผู้รักษาประตู ส่วนแฟนญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่า ผมคิดว่าต่อจากนี้น่าจะสามารถใช้งานเช็คมากขึ้นได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ การสร้างโอกาสในการเข้าทำประตูนั้น ผมคิดว่าเช็คคุงมีไหวพริบกว่าชนะ แต่ในส่วนของการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลแล้วก็การเอาตัวรอดในพื้นที่แคบนั้น ชนะยังคงเหนือกว่า แต่อย่างไรก็ดีตอนนี้เช็คก็กำลังมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ การแข่งขันเกมนี้มันทำให้ผมรู้เลยว่า พลังของครอบครัวนั้นยิ่งใหญ่มาก จะเห็นได้ว่านับตั้งแต่ต้นปีก็ดูเหมือนว่าเช็คจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร และเวลาที่ใช้ในเกมนั้นก็มีไม่มาก ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ เรามารอดูกันว่ามิชาจะตัดสินใจยังไง กับตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงในเกมเจลีก และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากที่ได้ชมฟอร์มของสุภโชคสารชาติในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเจ้าตัวสามารถทำไปถึง สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ แล้วก็ยังคว้า Man of the Match ของเกมนี้ไปอีกด้วยนะครับ
Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome.